บรรยากาศนะครับผม จอดนอนอยู่ที่นี่ ตกทั้งคืนเลยครับก็นอน ฟังฝนตกอยู่ตลอด <laughs> นี่นอน อากาศดีมากเย็นสบายครับผม หลังจากที่เราไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับ แม่ครูกำลังแต่งหน้านะครับผม นี่คือสดๆของหน้าคุณสุรินทร์ ที่จะเจริญอาหารครับผมข้าวเหนียวที่เหลือเมื่อวานครับผมข้าวเหนียวที่เหลือเมื่อวาน เนาะ ก็เนื้อแห้งเหลืออยู่ประมาณชิ้นสองชิ้นครับผม ครับสวัสดีตอนเช้าครับเช้ามืดเลยเนาะ ตอนนี้ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่บ้าน ของครูต้น
ครับในห้วงนี้นะครับเรากำลังถ่ายทำคลิปวิดีโอ
แต่เราออกมานอนอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง
นะครับ
มากางเต็นท์นอนนะครับ นั่นก็คือเป็นทุ่งนาบ้านผู้ใหญ่บ้าน ที่อนุญาตให้มานอนซึ่งบ้านผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ใกล้บ้านครูต้นนะครับห่างกันประมาณสัก40-50 เมตรครับผม ครับผมจะให้ท่านดูนะครับบรรยากาศที่เรามานอนครับตอนนี้ฝนตกครับฝนตกครับพี่น้อง นี่คือเรามานอนกันที่นี่ครับ เป็นเถียงนา เนาะ เรามาจอดนอนอยู่ที่นี่ คืนนี้นอนอยู่ตรงนี้เลยครับผมตอนนี้คุณสุรินทร์ก็นอนอยู่ เรามากางเต็นท์นอน เป็นขนำหรือเป็นเถียงนานะครับมีเปนอน เนาะแล้วก็ท่านเลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัวคอกวัวครับอยู่ทางโน้น คอกวัว บรรยากาศดีมากครับอากาศเย็นสบายสบายเลยเนาะ ผมจะให้ท่านดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม ทุ่งนา เย็นสบายเลยครับนอนเย็นสบายเลย ข้างนะครับ ขนำนี่ก็ มีสระน้ำครับ เลยไปก็เป็นบ้านคน เนาะโอ้ยเรามากลางคืนครับเรามากลางคืน เพิ่งรู้ว่านี่ใกล้ๆก็มีบ้านคนครับ ฝนตกครับฝนตก บรรยากาศนะครับผม จอดนอนอยู่ที่นี่ ฝนตกทั้งคืนเลยครับก็นอน ฟังฝนตกอยู่ตลอดเนาะ ก็กลางคืนก็มีเสียงกบเสียงเขียดด้วย ร้อง บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง คุณสุรินทร์นอนอยู่ อีกสักหน่อยก็คงจะตื่น ขึ้นมา ไปหาล้างหน้าแปรงฟันนะครับผม นี่ครูบดินตื่นขึ้นมาแล้วนะครับผม กำลังจะเปิดหน้าต่าง โบกไม้โบกมือให้
แล้ว
<laughs>
โอ้ยนอนสบายเลยเนี่ยอากาศดีมาก
นี่นอน อากาศดีมากเย็นสบายครับผม
นอนทุ่งนาด้วยวันนี้อันนี้ที่นาของ อะไร
ผู้ใหญ่บ้าน ที่นาของผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยดีมากเลยฝนไม่ตก นอนกางเต็นท์เสร็จแล้วก็ค่อยกลับบ้าน
บริการนะครับ สมกับเป็นผู้ใหญ่บ้านบริการประชาชนเนาะ มาตื่น ไปหาอาบน้ำในบ้านข้างๆเนาะ มันสุดยอดเลยมันสุดยอดเลยเนาะ นั่นก็คอกวัวครับคอกวัวมุงสังกะสีอย่างดีเลยครับ ก็เหมาะพอดีครับมีที่เลี้ยงด้วยเนาะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บริเวณเถียงนานะครับผม ก็มีเปลนอนมีอะไรด้วยนะครับผม พอดีเลย ถ้าเรายังไม่เข้าไปนะครับเราก็สามารถนอนพักผ่อนอยู่ที่นี่ได้นะครับ ก็น่าจะสายๆนะครับประมาณ 7-8 โมงเราถึงจะเข้าไป หิวข้าวนั่นแหละครับ <laughs> ถึงจะเข้าไป เหมาะมากเลยสำหรับบรรยากาศตรงนี้ครับผม เป็นเถียงนาครับเป็นเถียงนา เลยไปตรงนี้ก็เป็นบ้านคนนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปขอ นะอาบน้ำเข้าห้องน้ำได้นะครับ คือบรรยากาศที่เรามา นอนเมื่อคืนนี้นะครับผมนอนเมื่อคืนนี้ คงจะอยู่นี่ สักพักนะครับค่อยจะเข้าไป โอ้รอบๆบ้านเลยครับผมก็มี นานะครับมีถนนเข้ามา อย่างดีเลยครับอย่างดีเลย เนาะ มาแล้วมาแล้ว เอา สบู่ยาสีฟันมาด้วยเนาะ มาล้างหน้าแปรงฟันมีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ที่นี่อยู่ มาเลย นี่คือที่ซุกหัวนอนเรานะครับมีทุ่งนา โอ้โดนขัง ผมสงสารเลยครับเห็นเลยสงสารเลยเนาะ คงไม่มีกำหนดที่จะปลดปล่อยเลย คงโดนขังอย่างนี้ตลอดไป ไปไหนไม่ได้ หมดอิสระแล้วครับผม อ๋อ อยู่ที่บ้านผมเยอะเลย นกเขา เพียงแต่มนุษย์เรานะครับ อยากจะให้เขา นะครับมาขันหรือเป็นเจ้าของเนาะ จริงๆแล้วเขาก็ต้องการอิสระเหมือนกัน ครับเมื่อคืนนี้ที่เรานอนอยู่ที่นี่นะครับอยู่เป็นกลางทุ่งนา บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับทุ่งนาผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับก็เลยลงมาถ่ายเนาะ ใกล้ๆนี่ก็มาไป อาบน้ำนะครับเราจะไปขออาบน้ำเขา ตอนนี้แม่ครูนะครับแต่งตัว เพื่อจะไปอาบน้ำนะครับไปอาบน้ำ เป็นเถียงนานะครับ แต่ถ้าหากเป็นทางภาคกลางหรืออะไรเขาจะเรียกว่าขนำนะครับผมเป็นขนำแต่ถ้าหากคนอีสานเขาจะเรียกเถียงนาครับผม
ขอบคุณครับ
เอาบรรยากาศตอนเช้าที่เรามาอยู่ที่บ้านครูต้นนะครับมาให้ท่านได้ ดูกัน ตอนนี้ก็มีเสียงนกกาเหว่าครับลอง โอ้นี่แม่ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วนี่แม่ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
เอาไปเพื่อนว่าน่ะ
ไปจะไปขออาบน้ำที่นี่นี่
ครับ
ครับ
ขี่รถโม่ไปอาบเพื่อนที่ล่ะ
บออาบนี่แหละขออาบนี่แหละขออาบน้ำเพื่อนนี่แหละเนาะ อาบไปเดินไปเลย ข้าวเจ้า หลังจากที่เราไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้แม่ครูกำลังแต่งหน้านะครับผม นี่คือชุดสดของหน้าคุณมุสริน จะนอนพักอยู่ที่นี่ก่อนนะครับสายๆเราถึงจะเข้าไปเพราะว่าเต็นท์นอนรถของเรานะครับผม โดน ยังไม่แห้งนะครับ ทีนี้เนี่ยมัน ก็เป็นเรื่องของอาหารเช้า เนาะอาหารเช้านี่เราจะจบอยู่ที่ มะม่วงนะครับผม กินข้าวกับมะม่วงสุกเนี่ยโอเคแล้วนี่ เนาะ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวก็เหลือ เมื่อวานนี้กับเนื้อแห้งนะข้าวโพดบ้าง อ๋อนี่ เนื้อแห้งกับแจ่วเมื่อวาน นะแล้วก็ข้าวเหนียว นะครับซึ่งเหลือกินจากเมื่อวานนี้แค่นี้เราก็อยู่ได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่เถียงนาครับอยู่เถียงนากินกับ เถียงนาผู้ใหญ่บ้านเมื่อคืนเรานอนอยู่ที่นี่นะ ก็ไปขออาศัยอาบน้ำ
ครับเดี๋ยวพวกนี้นะครับเรากำลังถ่ายทำคลิปวิดีโอ
ถามไปถามมาก็เป็นญาติของครูต้นนั่นแหละครับผมนะเพราะว่านามสกุลกว้างขวาง
นะครับ
นะครับ แก้ว ผมจะ กินข้าวอยู่ที่นี่นะครับ นอนเล่นอยู่ที่นี่ สายเราถึงจะเข้าไป รอให้เต็นท์แห้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวปอกมะม่วงก่อนครับ ปอกเสร็จเรียบร้อยครับผม เหลืองอร่ามน่ากินเลยมะม่วงครับ3 ลูกครับผม เป็นอาหารเช้าวันนี้ที่เราจะกินกัน พร้อมกับเนื้อแห้ง
ยุ่มเท่แน่
กินข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียว เมื่อวานนี้เราไปกินอยู่ปตท.ก็ ยังเหลือมาครับยังเหลือมาเนาะใส่เนื้อแห้งกับแจ่วก็โอเคแล้วเช้านี้นะครับเรากิน ครับหลังจาก นะครับคุณสุรินทร์แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็น เวลาที่จะเจริญอาหารครับผมข้าวเหนียวที่เหลือเมื่อวานครับผมข้าวเหนียวที่เหลือเมื่อวานนี้ ก็เนื้อแห้งเหลืออยู่ประมาณชิ้นสองชิ้นครับผม
<chuckles>
แล้วก็แจ่วนะครับ สมัยก่อนนี่ไม่มีอะไรจ้ำแต่แจ่วนี่ก็โอเคแล้วเนาะไปโรงเรียน นี่ครับข้าวเหนียวเหลือเมื่อวานนี้เนาะ
มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันเนาะ
ครับกินข้าวด้วยกันเนาะ
ส้มเด้อใจเย็นๆส้ม กินข้าว
แค่นี้ก็ชีวิตอยู่รอดแล้ว คิดว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วก็จะนอนพักที่นี่ สายๆแล้วก็จะเข้าไป
ให้เต็นท์แห้งก่อน
นะ
อันนี้แดดออกมาแล้ว
เดี๋ยวเริ่มออกมาเมื่อคืนนี้นอนสบายสบาย ฝนตกนอน ตกทั้งคืนครับตกทั้งคืน จนตอนเช้าก็ยังตกอยู่ ทำให้บรรยากาศนอนทุ่งนา เย็นสบาย
ทุ่งนาก็บ้านจะไม่ปล่อยวัวเนาะ
ก็ตื่นเช้ามาก็ วัวควายไปกินหญ้า เป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน คนชาวนาเนาะใช้ชีวิต
พูดถึงมะม่วงมาเลย วางกับมะม่วง
บรรยากาศดีมาก ข้างๆเราก็เป็นสระน้ำ นะครับผม ดูครับ วัว ออกมา เดี๋ยวจะไป ถ่ายทำให้ดูครับผม
วัวสองตัววัวเหมือนวัวพันธุ์เลย ตัวใหญ่ อร่อยเนาะ
มะม่วง กินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลย
มาทานข้าวด้วยกันเนาะ ข้าวก็
ข้าวแข็งแล้วครับผม
ข้าวแข็ง
กลางคืนซื้อมาตั้งเมื่อวาน
ได้
มันแช่ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับสุกแล้ว
อากาศของเรา
อากาศบริสุทธิ์ครับผม ก็ขอฝากคลิปนี้นะครับไปถึง พี่น้องเรา ซึ่งอยู่ในเมืองกรุงหรือว่า
ต่างแดนเนาะ
ที่แออัดยัดเยียดหรือว่าอยู่ต่างแดน ตรงนี้ปลอดโปร่งโล่งแจ้งเป็นทุ่งนา มองสุดลูกหูลูกตาเลย แต่ก็มีถนนตัดผ่าน แล้วก็ ผู้คนเนี่ยก็ขยายออกมา อยู่ตามท้องไร่ท้องนาตัวเอง มีไฟฟ้าด้วย
เขาเรียกว่าใคร
ชีวิตอยู่รอดแค่นี้ก็พอแล้ว
นะ ทานด้วยกันเด้อ ทุกคน นี่แอนเลยนะพิงเรียกทุกคนนะคะ ข้าวก็มะม่วง ข้าว เจียวปลาแดก
โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับที่ติดตามขอบคุณทุกท่านเลยครับตอนที่เราไลฟ์สดอยู่ที่งาน
เดี๋ยวกินน้ำกันข้าวเนาะ
ศพของบ่าวต้น นะครับก็มาชมกันเยอะแยะมากมายเลย เราก็จะทำกับครูต้นนะครับ ให้ถึงที่สุด
ก็รอดูว่าจะเราจะทำยังไงเนาะแล้วก็
นะ คิดว่า <coughs> จะอยู่แล้วจะกลับวันนี้นะแต่เรามาคิดดูแล้วว่า เราขออยู่อีกคืนหนึ่ง เนาะเพราะว่าเราจะจนเจ็บกระดูกละ ถึงจะกลับ เนาะ มายังไงก็ได้มาแล้ว ทำให้ถึงที่สุดเลย ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกท่านส่งกำลังใจมาให้ครูต้นั
ขอบคุณคร บ
ครับผม โอเคครับ ติดตามว่าเราจะทำอะไรต่อไปครับสวัสดีครับ